เทคนิคการให้คำแนะนำเชิงบวก เพื่อให้การ feedback เกิดผลด้านบวกและสร้างสรรค์มากที่สุด บทเรียนนี้มีเทคนิคดีๆ ที่สามารถนำไปใช้ได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานของคุณค่ะ 6 เทคนิคการให้คำแนะนำเชิงบวก เทคนิคที่ 1 มุ่งเน้นเฉพาะประเด็นปัญหาหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ที่ลักษณะนิสัยส่วนบุคคล โดยต้องแยกแยะให้ออกระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน เทคนิคที่ 2 แสดงความจริงใจ ไม่ว่าคุณจะให้ feedback ในเชิงบวก หรือการวิจารณ์เชิงลบ การให้คำแนะนำอย่างสร้างสรรค์จะต้องมาจากความจริงใจ แสดงออกให้ชัดว่าคุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ นอกจากนี้ควรให้ความสำคัญกับน้ำเสียงและภาษาทางกาย เพื่อให้ผู้ฟังได้รับรู้ถึงความจริงใจของคุณ เทคนิคที่ 3 มุ่งไปที่ปัญหาสำคัญ โดยการเน้นปัญหาที่สำคัญที่สุดก่อน แล้วค่อยๆแก้ไขไปทีละปัญหา ทีละประเด็น เป็นวิธีที่ดีกว่าการพยายามจัดการกับปัญหาหลายๆอย่างพร้อมกัน เพราะอาจจะทำให้สับสนและเกิดความผิดพลาดได้ เทคนิคที่ 4 เปิดโอกาสให้ลูกน้องได้แสดงออกบ้าง เพราะการให้คำแนะนำจะเกิดประสิทธิภาพ เมื่อลูกน้องเกิดความสบายใจ กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น และการเปิดโอกาสให้ลูกน้องสามารถติชมหัวหน้าได้เช่นกัน ซึ่งเป็นแนวทางที่ตัวหัวหน้าเองก็จะได้ทราบในมุมมองของลูกน้อง เทคนิคนี้คุณควรเรียนรู้การตั้งคำถามแบบปลายเปิด เพื่อถามผู้ฟังว่ามีความคิดเห็นอย่างไรต่อสิ่งที่คุณได้พูดไป เทคนิคที่ 5 แนะนำวิธีการแก้ปัญหา เมื่อลูกน้องได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นแล้ว คุณควรให้เขาเสนอแนวทาง และขั้นตอนการแก้ไขปัญหาของเขาเอง แล้วคุณค่อยเสริมในประเด็นที่คุณคิดว่าต้องมี เพื่อให้งานมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เขาเสนอนั้น จะต้องตรงประเด็นและสามารถวัดผลได้ เทคนิคที่ 6 สรุปสิ่งที่ได้พูดคุยกัน เมื่อคุณให้คำติชม หรือพูดคุยกันในประเด็นต่างๆ จนครบถ้วนแล้ว ก็ควรสรุปสิ่งที่เป็นปัญหาหรือแนวทางการแก้ไข เพื่อให้แน่ใจว่าลูกน้องได้รับข้อความข้อมูลที่ถูกต้อง และควรเปิดโอกาสให้ผู้ฟังสามารถกลับมาสอบถามเพิ่มเติมได้ หากเกิดข้อสงสัยต่างๆในภายหลัง นอกจากเทคนิคการให้คำแนะนำเชิงบวกที่กล่าวมานี้ เมื่อมีการชื่นชมให้กำลังใจแล้ว ก็ควรบอกจุดเด่นที่ลูกน้องสามารถทำได้ดี นอกจากลูกน้องจะดีใจที่ได้รับคำชมแล้ว เขาจะได้ทราบถึงจุดเด่นของตัวเองอีกด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น การนำเสนอโปรเจกต์เมื่อสักครู่เนี่ย น้องฝนทำได้ดีมากๆเลยค่ะ การใช้น้ำเสียงและการเรียบเรียงเนื้อหาเนี่ย ถือว่าเป็นจุดเด่นของน้องเลยนะคะ ลองสังเกตลูกน้องในฝ่ายหรือสายงานของคุณ แล้วลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้กันดูนะคะ หากคุณฝึกฝนทักษะการให้ feedback อย่างถูกวิธี สิ่งนี้จะกลายเป็นเครื่องมือทรงพลัง ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในทีม และผลักดันให้องค์กรเติบโตไปในทิศทางที่ถูกต้อง